อิงฟ้าขออนุญาตถามเรื่องพรีมายาเลยที่มันเป็นประเด็นกระแสออกมาเนอะว่าแบบเออเราก็มีส่วนเอี่ยวอะไรเงี้ยเราไปเอี่ยวกับเขาเรื่องไหนบ้างคะ
คือจริงๆในพรีเซนเตอร์ที่ตัวที่ฟ้าได้เป็นอะนะคะ ก็คือบูมบูมบาร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบาร์อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นอันเนี้ยคือส่วนตัวฟ้าก็ก็เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ก็ขอให้แบบผ่านพ้นไปได้แล้วก็เรื่องกฎหมายก็ต้องไปพิสูจน์กันอะไรเงี้ยว่าว่าไงตรงนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ไปก้าวก่ายในส่วนประเด็นที่เป็นประเด็นเรื่องของทางพีมายาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืมในในส่วนของเราเป็นอืม
จริงๆมันมีผลกระทบมายังไงบ้างถึงอิงฟ้ามันมีผลกระทบมาถึงอิงฟ้ายังไงบ้าง
อะไรนะคะ
มันตัวเราเนี่ย
ตัวเขาที่แบบโดนตัวซีโอ
จริง อ๋อ จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะเท่าที่ทราบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี้ยเนี่ยมันก็คือมันมีหลาย
อืม
ซี อี โอ หลายคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์อย่างที่บอกคือมันเป็นบรา
อืมอืม อืม
ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่แต่ว่าในธุรกิจที่ที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือในส่วนของเราอ่ะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็น่แบบว่าแม่ข่ายในการลงทุนไปด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช อ๋อไม่ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
กลัวเราจะโดนแบบเรียกไปให้การหรืออะไรอย่างงี้บ้างไหม
ไม่กลัวนะเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทางกองเราเวลาเราเรารับงานหรือเราอะไรเราไต่เรากลั่นกรองกันอย่างดีอยู่แล้ว
อืม อืม
ค่ะ
พอตอนแรกมีชื่อเราออกมาในข่าวตกใจไหมคะว่าเอ้ยโดนอะไรอีกแล้ว
โดนอีกแล้วอีกแล้วเหรอฉัน
เออทำไมโดนอะไรอีกแล้วอย่างเงี้ย นางงามออก
ไม่ตกใจหนูว่าหนูชินแล้วแหละหนูชินแล้วใช่
<laughs> เออเริ่มมีภูมิต้านทานเรื่องอะไรแบบนี้เนาะ
เริ่มเริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
ที่อย่างเงี้ยพอพอเวลาเราจะรับงานหลังจากเนี้ยมันต้องเช็คอะไรให้มันมากขึ้นไหมเพราะแบบมีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมากมันมากอยู่แล้วก็คงจะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะเพื่อความแบบสบายใจของแบบเพราะว่าแฟนคลับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอย่างเรื่องพรีเซนเตอร์นี้เป็นทั้งหมดกี่กี่ปีคะ
ของตัว
ของของตัวปิดปิด
บูมบูมบาร์ใช่ไหมคะน่าจะประมาณหนึ่งปีค่ะ
อืมซึ่งตอนนี้ยังไม่หมดเนาะ
ยังยังค่ะ
อันนี้หมดหมดเมื่อไหร่บอกได้ไหมคะหมดหมดเมื่อไหร่บอกได้ไหม
อันนี้อาจจะต้องเป็นข้อมูลของทางกองอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ไม่ได้มีการเอาออกหรืออะไรไง
ก็ไม่นะเพราะว่าในในส่วนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มันไม่ได้มีผลกระทบอะไร
อืม
ใช่มันไม่ได้เป็นเครือข่ายไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ก็ถือว่าสบายใจไม่ได้แบบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
สบายใจสบายใจ ใช่
ถามอีกเรื่องนึงที่เราไปพูดในตีท้ายครัวว่าแบบเหมือนเกือบโดนข่มขืน
อ๋อ
อธิบายนิดนึงหลายคนแบบอุ้ยตกใจกับข่าวนี้
หนูจะไม่ค่อยได้พูดไงใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราไปแบบสัมภาษณ์รายการเยอะก็จะโดนคำถามเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในรายการเขาก็เลยเหมือนแบบอยากให้คนได้เห็นมุมมองอย่างอื่นบ้างเราก็เลยมีแบบเออเรื่องที่เราแบบอยากออกมาเล่าให้ถึงให้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแบบว่าในการอยู่คนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการเอาตัวรอดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้ให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเราเองเราก็เคยอยู่ใน เหตุการณ์สุ่มเสี่ยงเหมือนกันในช่วงเราวัยเด็กอะไรเงี้ยแต่เราก็รอดมาได้ด้วยอาจจะแบบไหวพริบแล้วก็ความแบบ
สถานการณ์
เอ่อเขาเรียกอะไรการเอาตัวรอดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราอะ
ตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
เอามันมันเอาประเด็นที่สุพรรณละกันอะไรเงี้ย
รู้แสดงว่าหลายครั้งเหรอ
ก็มีก็มีเหตุการณ์หลายครั้งด้วยการทำงานของเราด้วยวัยเด็กด้วยสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นอะไรเงี้ยก็ก็มีการสุ่มเสี่ยง
อ่าแล้วจากที่สุพรรณโดนอะไร
แต่ที่ อันนั้นจะเป็นเหมือนแบบว่าคน เขาเป็นขอทานที่อยู่ข้างบ้านเราอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยคุณพ่อเขาก็พิการแล้วตัวคนที่ จะเข้ามาทำไม่ดีเนี่ยเขาเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยก็คือขอใช้คำนี้ว่าเป็นคนบ้าแล้วกันเพราะว่า ก็จะพอพูดคนเดียวแล้วก็ไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ชะล่าใจอะไรเพราะปกติก็คือคุณแม่เราก็จะคอยทำกับข้าวก็จะคอยส่งมอบแบ่งปันให้เขาตลอด เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจะจะทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือไว้ใจแล้วในช่วงที่เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเหมือนแบบเขาพยายามจะเข้ามาแต่เราก็แกล้งตะโกนไปว่าเหมือนโทรศัพท์ว่าแบบเออเดี๋ยวพ่อจะพ่อจะมาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ตกใจแล้วก็กลับไปแล้วก็ตกตอนกลางคืนเขาก็กลับมาอีกรอบนึงก็ กลับมาคราวนี้คืออยู่ในบ้านอยู่ในห้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ กรี๊ดตกใจก็เลยคุณพ่อคุณแม่ก็ตื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยเหมือนแบบจัดการตอนช่วงเช้าซึ่งพอเจอตัวจริงอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ ใจหนึ่งมันก็อยากเอาผิดแต่ใจหนึ่งก็สงสารเพราะว่า เราจะไปเอาเรื่องคนคนสติไม่ดีมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้แต่บอกให้เขาแบบว่า ย้ายย้ายออกไปแค่นั้นเอง
จริงๆเราคิดว่าเหมือนเป็นแบบบาดแผลในใจเรายัง
มันเป็นปมในใจเราไหม
ไม่นะก็ไม่ได้ไม่ได้เชิงว่าเป็นปมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะด้วยความที่เราอาจจะไว้ใจหรือชะล่าใจมากเกินไปแค่นั้นเอง
จากเหตุการณ์นั้นมันทำให้เราระวังตัวมากขึ้นไหม
ใช่ใช่ ก็ทำให้ไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ก็ระวังมากขึ้น
อิงฟ้าตอนนั้นอายุเท่าไหร่ ประมาณ
จำไม่ได้แต่ว่าหนูอยู่ประมาณปสี่อ่ะ
สิบหกเลยเนาะ
น่าจะประมาณจำอายุไม่ได้ประมาณปสี่
แต่พอหลังๆเข้าวงการก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้น่ากลัวน่ากลัวเกิด
ไม่มีไม่มีไม่มีมันก็เลยทำให้เราเหมือนรู้สัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากการที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ย
โอเค
คุณณวัฒน์บอกว่าขออีกเจ็ดปีถึงจะให้มีแฟนเลยเหรอฮะ
เอ
อะไรนะ
ที่คุณณวัฒน์บอกว่าอีกเจ็ดปีถึงจะให้มีแฟน
เจ็ดสี่ เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันมันไม่มีใครรู้ขนาดพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบเอออยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้เป็นไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกหนูว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่า
เออได้ไหมคะถ้าถ้าถ้าแบบออกมาว่าเจ็ดห้ามมีเลยเจ็ดปี
ตกใจตกใจไหมตกใจไหม
อึกอักอึกอักแล้วหนึ่ง
พูดมาขนาดนั้นเจ็ดปีตกใจไหม
เครียดแล้วเจ็ดปีเขามีแฟน
ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามัน โอ้โหมันมันก็มันมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตมันพูดไม่ได้วันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราเราไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ
อ่ะอัปเดตอาการเห็นตกบันได
ฟาดเคราะห์
บ้านต่อไหม
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะเพราะว่าฉีดยาตอนแรกก็คือมีกีฬาสีของ <laughs> มิสแกรนด์แล้วเราไปเล่นชักเขยอแล้วมันยอกอะไรเงี้ย บวกกับตอนถ่ายซีรีส์แล้วมันมืดแล้วก็เลยตกบันไดไปก็ตอนนั้นก็ก็ก็น็อกอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปฉีดยารักษาโดยตรงซึ่งยาก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆก็ทำให้แบบฟื้นกลับมาเร็วแต่ว่าก็ยังออกกำลังกายหรือยังวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนเวลาใส่ส้นสูงก็ใส่เฉพาะเวลาที่อยู่หน้างานเสร็จแล้วก็ต้องรีบถอดอะไรเงี้ยค่ะ
ฟาดเคราะห์ก่อนวันเกิดเลย เป็นเจเพศมาคะลูก
แต่มันแปลกมากเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วหนูก็ฟาดเคราะห์กับกับขาข้างเดิมใช่แต่แต่ชีวิตก็เปลี่ยนนะปีที่แล้วใช่
ชงชงไหมชงไหม
เออปีชงไหม
คิดไม่น่าจะชงนะคะไม่รู้ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าชงหรือเปล่าปีหมูอ่ะ ใช่
ปีหมูไม่ชง
โอเคนะคะ
โอเค ขอบ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก